นี่นี่พวกเองหลับตาพวกเองหลับตาก่อนพวกเองหลับตา
โอเคหลับหลับตาปีเลยตอนเนี้ย
แล้วกูหลับจริงด้วยไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ
อุ้ยเสียงอะไรอะมองไม่เห็นเลยสักนิดมองไม่เห็นเลยสักนิด เสียงอะไร
มันใกล้เข้ามาแล้ว
ลืมตาลืมตาได้ลืมตาได้
เฮ้ยอะไรอะเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน มันคืออะไรวะไอ้ฟอ
ไอเดี๋ยวอย่าสิ เฮ้ยบ้าไปแล้วรอญาติผู้ใหญ่แป๊บ
ไอ้ด้วงสูบบุหรี่ไม่ดีนะ
มาม่าไม่อยู่
เฮ้ยขอบคุณสี่สิบห้าดาวคุณปอผมครับ
เนี่ยถ่ายรูปไปแล้ว
ไม่
เนี่ย
นี่ฝากดูแลน้องชายผมด้วยนะครับ
ถ่ายรูปไปเนี่ย
ไม่โอ้โหวัยรุ่น
เกินไปหรือเปล่านั่งเครื่องส่วนตัวไปเลยโอ้
ทำเกินไปนิดนึงเจอชักกี้ระหว่างทาง
อุ้ยน่ารักจังเลยนัตตาอ้วน เก็บกระเป๋าขึ้นเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คือคือไปคือแบบว่าอึไปอึไปอึแหละเพราะว่าบนเครื่องอึไม่ถนัดห้องน้ำมันเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เดี๋ยวหนูไปชุดนี้จริงๆหรอหรือคือลงเครื่องไป
ไม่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 พวกมันมีมันมีพ็อปมีพ็อปไปด้วยอะใช่ปะ
ถูกครับ
อันนี้อันนี้ใส่ใส่ปะใส่ปะใส่ปะ
ใส่เลยหนึ่งสองสาม
ใส่ไงวะเนี่ย
คืออะไร
หมวกสามไง
ชิเกีย
มันเป็นเคส
ระหว่างทางผมเจอ airdrop พอดีอะดิ
ชื่อ
ไหนอะแล้วฟอ
พี่ฟอใส่ดีพี่ฟอพี่ฟอใส่ดี
อ้าวผมใส่แล้ว
โอขอใส่โคตรผอหมอหน่อยครับ พี่เดนมีธุระด่วนพี่เดนมาหาหน่อยได้ไหมคะ ที่สนามบินค่ะ
นี่มีใครบ้างเนี่ย
ด่วนขาดพี่ไม่ได้ มาส่ง
มีเจ้าเพชรเจอเจ้าฟอครับ
นะพี่นะเดี๋ยวส่งจีให้โอเคหรือเปล่า รีบมานะ
ด้วงเขาเป็นคนจัดครับนะ
ไอ้ด้วงเพิ่งรู้จักเหรอ
ด้วงเป็นคนจัดงานนี้ครับ
อ๋อด้วยความรักอะดิ
จริงทุ่มสุดตัวเลยบอกว่ามีเท่าไหร่ให้หมดเลยอะให้ผมหมดเลยในการจัดงานเนี้ยมีแบบว่าสุดตัวเลยอะ
นานแล้วเหรอลูกไม่เอา ไป
ไอติ๊บมันไปนอนแล้วมั้งเนี่ยบัดเนี้ยน่าไปเจอกัน
ผู้ใหญ่มาแล้ว
พรุ่งนี้ทีเดียวเลย
นี่นี่อ่ะ
ยืนอยู่สองคน
เด็ก
ให้น้าถ่ายดู
ข้างรถครับ
ๆนะให้พร
นะดูดิขี้พี่แตะไปนะให้ตังค์ไปซื้อรองเท้าใหม่ก่อนได้ไหม
พอจะมี pocket money ให้ไหมอะไร
ไอไอเพชรตัวไหนวะเนี่ย
ผมครับนะว่าว่าแต่นะมีมี pocket money ให้ผมไหมครับ
ถ้าถ่ายรูปก่อน
เออกำลังใจในการไปแข่งใช่ปะ
pocket money ไม่มีฮะส่งด้วงไปแทนได้ปะ
ขำดูขำว่า
ไอ้ฟอร์เราเท่ยังวะ
เด็กมันลนเว้ยเด็กมันลนเว้ยชักกี้
โอ้ยนิ่งไม่นิ่งเลย
จริงจริงจริง
เออดูดิเขินเขินเขินตัวบิด
อยู่ไม่นิ่ง
เออจริงล่าสุดนะไปรอบนเครื่องแล้วนะไปด้วย
เรียบร้อยขึ้น
เอ้ยมาแล้ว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  อีนันตัวดีมาแล้วมา
ใคร
ว่างอยู่นิ่งๆลูก
หมอเด่น
หมอเด่นครับหมอเด่น
เด่นไอเด่นดำอะนะ
โรงพยาบาลจำได้จำได้คนนี้
เออหมอหมอเด่นมานี่กันครับแป๊บนึงครับหมอเด่นมานี่ก่อนฮะเออเมื่อกี้มีการแจ้งใบเกิดขึ้นนะฮะเขาบอกว่าหมอเด่น stream snipe อะฮะ
ครับไหน
เอ่อนี่ครับกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปจีนอยู่ครับกรุ๊ปจีนอยู่นี่ครับกรุ๊ปจีนอยู่นี่
หมอเด่นครับหมอเด่นครับรบรบกวนหยุดหน่อยฮะหยุดหยุดหน่อยฮะ รบกวนห้าหนึ่งทีฮะ
เออเมื่อกี้คุณคุณคุณฟอร์เขาแจ้งอะครับว่าหมอเด่นใช่ stream snipe อะครับ
ลีโอใช่ไหม
ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
นี่ครับเครื่องบินมาพร้อมบินเลยครับหมอเด่น
แล้วนี่ถามก่อนทำไมหมอเด่นไม่ไปอ่ะ
เอ้าพี่พี่
โอ้โห
ออกแล้วพี่
เฮ้ย
ผมขอโทษ
อะไรหรอ
ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ไม่
คือแบบว่า
พี่ชอบว่าพี่พี่พี่ยังไม่รู้เหรอครับเนี่ย
ไม่
เฮ้ยกูจะขอโทษทำไม
ตรวจแล้วเจอเบาหวาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เจอแอลกอฮอล์
อันนั้นงานรองครับพี่อันนั้นงาน
เออคุณเพชรคุณเพชรมานี่ก่อน
ออกจากโรงพยาบาลแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เลขกระเป๋าอะไร
สามสิบสี่
แบบนี้นำโชคสำหรับชาวเราโอเคไหม
โอเค
ขอให้มันนำโชคนะถ้าใช้แล้วไม่ work
ผมว่ามันน่าจะหายเครียดอยู่นะอันเนี้ย
ได้ยินมา
เครียดยิ่งเครียดแล้วอย่าลืมสนุกนะ
หาเงินเพื่อขายใช่ไหมฮะ
ได้ได้
แต่ละเจ็ดร้อยผมได้ยินอยู่
ความจริงเราไม่จำเป็นต้องให้พรใช่ป่ะเด่นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ทำได้
ถูกต้องครับพี่
จริงเรารู้มืออยู่
ครับ
แม้ว่าจะชอบกะหรี่ก็เถอะแต่ว่าก็เชื่อ
<laughs>
กินแกงกะหรี่ชอบกินแกงกะหรี่
ใช่ ใช่ที่นู่นก็อย่าลืมกินนะไม่เอาแกง
เฮ้ยผมว่าน่าจะแวะอยู่บ้าง
ไปแกงกะหรี่เหรอ
ใช่ครับร้านอาหาร
อ่าโอเค ร้านอาหารบอกเขาเอาไม่เอาแกงอ่ะ
แล้วมึงไปเอาหมวกมาจากไหนอ่ะ
ผมจะ airdrop ระหว่างน้ำพี่เด่น
ไล่ไว้อ่ะ
เออไว้อ่ะ ไม่ได้ส่งไป
เอาไว้ตีไปไว้ตีไปตีไป
ตีป่ะ
ไอ้ไว้ไก่ติ๊บน่าน่าจะไปนอนแล้วว่ะพี่เด่น
โอเค
สองคน
อันนี้อันนี้คือลากำลังจะตามตามไปใช่ไหมวันสุดท้ายใช่ไหมปลด whitelist ด้วยนะ โอเคไหม
เฮ้ยแล้วรถผมอ่ะ
เอ้าก็รถเดี๋ยวกลับมาเอาให้ไงยืมก่อน
ไอ้ยังห่วงสมบัติอีกเหรอจะถามจริง
เฮ้ย เขาเดี๋ยวเขาติดตามอยู่ ตามของนะจริง
กลับกลับมากลับมาเหลือเหลือเหลือแบบว่าแปลสภาพ
เหลือแต่ล้อเหลือแต่ล้อ
หมอเด่นหมอเด่นขายขายเอาขายเอาขายเอาตังค์ไปลงอี
หมื่นเลยนะน่ะคันนั้นน่ะ
พี่เป็นไงหรอวะ
แล้วก็ช่วงนี้แม็กเชลเดี๋ยวหาคนตัดต่อใหม่ด้วยนะ
ๆอ้าว
เพราะว่าไอ้ด้วงน่าจะไม่มีเวลาแล้วน่าใจจดใจจ่ออยู่จ้องหน้าจอ
ได้ ขึ้นไปขึ้นไปด้วง
ไอ้ด้วงไอ้ด้วงเชียร์แข่งทุกวันเลย
คุณ เพชรคะคุณเพชร
ด้วงป้ายป้ายถือป้ายด้วงด้วงด้วงถือป้ายก่อน
เอ้ยถึงไม่เป็น
เอ่อ
ด้วงด้วง
ไปที่ท็อป
ครับ
แล้วก็ยี่สิบเก้า
บ๊อบแล้วก็วิกกี้ไอ้ดวงชอบเลย
อ่าด้วงเอ้าเชียร์หน่อย
เอฟซีไป
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเร็ว
เย่เย่ฮูเร่ฮูเร่เย่เย่
หมอเด่น
ฮูเร่ฮู
หมอเด่นไม่ได้ทำอะไร
เร่
ๆแปลก
อีนี่เป็นอะไรอ่ะ
แต่เฮียไม่มีเงินทำป้ายเหรอวะ
ๆไม่
หมอเด่นมันหาค่าเบียร์ตอนนี้
เออ
เหมือนถือป้ายหาค่าเบียร์แล้วตอน
เอ้ยตอนนี้เดี๋ยวนี้คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ต้องเอาเอาพวกแบบไอแอลกอฮอล์มานี่
เหมือนจีนอะไรสักอย่างโอ้
อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อขอบคุณครับหนึ่งร้อย
ก็สู้ๆเต็มที่เต็มที่
ขอบคุณครับ
อ่า แล้วก็อย่าลืมด้วงกลับมาก็มาหาด้วงด้วย
ตายตายปะปะ
ไม่ต้องต้องบอกว่าเขาว่าอย่าลืมผม
ไม่ก็บอกว่าให้เขาอ่ะไปกับเองเลย
คือกลับมาอย่าลืมไปหาด้วงที่บ้านด้วย
ไม่ไม่ใช่ที่สภาที่สภา
โดนใบ
ที่สภาด้วย
ไม่ก็ก็บ้านบ้านด้วงอยู่สภาไง
อ่าบ้านด้วงอยู่สภา
น้ำที่มา
กูไปทำอะไรวะ
ฟังอย่างว่าตอนตอนตอนที่ได้ไปอ่ะ ตอนที่รู้ว่าได้ไปอ่ะ มันมีคนไปเก็บกระเป๋าด้วยนะเว้ยแต่ว่า
ก็พูดเล่นหรือเปล่า
ใช่เหรอพี่เด่น
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แล้วแล้วแล้วเขาก็ช็อตแล้วก็บอกว่าอุ้ยลืมไปคนเชียร์ไม่ต้องไปอ่ะ
ไม่ไปได้ไปได้
ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน
ไปได้
พูดเล่นกันไม่ได้ท่า
อ๋อพูดเล่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เมื่อไหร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 ่
เป็นแค่คนเชียร์เขาห้ามไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนอะไปได้
ใช่
เออ
สถานะสถานะสถานะอื่นได้ปะล่ะใช่ปะล่ะ
เป็นคนเชียร์ว่าด้วง
อะไรกันครับเนี่ย
มีข้าวไหมมีข้าวไหมมีข้าวมีข้าวขายไหม
ว้าทรงเขินทรงเขินว่าไงว่าเด่นดำเด็กคู่นี้
ปะปะปะ
คิดว่าไงวะเด่นดำ
พี่อ๋อคู่นี้เขาเขา
รักกันมานานแล้ว
นะเกิดเขินกัน
อืมเขินกันตัวบิดเกลียวเกี้ยวโปเต้ใช่
นะ
เอาชื่อเสียงกลับมานะน้อง
อุ๊ย
นะพี่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ซื้อขนมหลังเตามาฝากด้วยโอเคปะ
ได้ครับพี่เอวะ
เจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนแข่งอย่าคิดถึงหน้าด้วงเนาะเราจะจดจ้องกับด้วงให้กำลังใจอยู่ฉะนั้น
ไปถึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอาโน้ตบุ๊กไว้ด้วยแล้วโหลดเข้ามาหาด้วงไม่เอา
ใช่
คือแต่ละคนนี่
พอ
ไปถึงแล้วกักตัวใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วกักใจไหม
ตัวเสร็จปุ๊บอย่าวันสุดท้าย อย่าละหลวมออกไปตีหลี เข้าใจใช่ไหม
กินบะหมี่กินบะหมี่
กินบะหมี่
กินบะหมี่อ่าแล้วก็พอได้แชมป์ปุ๊บแล้วก็ชูชูใส่กล้อง mini heart แล้วบอกรักด้วง
ไอ้ดูแม็กเชล
ไปตกรอบแรก
แต่ละเออ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันอาจจะเกิดอาการเสี้ยนจนมือสั่นก็ได้
หมายถึงเส้นแข่งเหรอครับ
ครับ
พูดออกมาพูดออกมา
ครับ
เสี้ยนด้วงเนี่ยแหละ
โอ้นะ
เขาบอกให้พูดออกมา
ไม่ใช่ว่านะจะพูดคำที่มันเป็นอวัยวะเพศ
ฮะ
นี่โรคจิตเหรอ
ก็นะชอบพูดอ่ะ
ก็กูชอบพูดแต่ไม่ได้แปลว่ากูจะพูดทุกครั้ง
ใช่เขาจะพูดในบางเหตุการณ์
เอา
ไอ้เจ้าเพชรอะ
โอ้ยถึงเวลาแล้ว
มันมันเข้าทรงเข้าแก๊ปจะขึ้นเครื่องอยู่หรอกแต่ไอ้ฟอร์เนี่ยบขสอยู่ทางนู้น
ชิว
ไม่ใช่ทางนี้นะ
ชิวๆไม่ไม่ชิวชิวๆต้องบอกว่าชิวชิวๆเออ
เซลโคตรแรงอ่ะ
แต่งตัวดิ
ไอไอสองไอสองข้างบนอะเข้าใจแต่ข้างล่างเนี่ยไอรองเท้าเนี่ยแปลกๆอืม
จริง
สู้ๆนะครับ
ก็ ด้วงไปหอมแก้มทีนึงไป
โอ้โหไม่ใช่รูปผสมเพื่อนแล้วก็ไป
เอาหมอเด่นไม่อวยพรน้องหน่อยเหรอเอาดีๆทางการ
อ่า หมอเด่นนะทั้งหน่อยไปไป
เออในฐานะ
คุยกันทุกวัน
อ่า
ก็ตรงนี้ไม่ไม่ก็ตรงนี้ไง
ใช่ไหมว่าด้วงมาส่งเพื่อนเข้าใจไหม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะคุยกันเอง
เอา
เอาหมอเด่นทั้งหน่อย
อะไรครับ
อ่ะแบบ
เอ้ยเอาน้าดีกว่าครับน้าดีกว่าครับน้าศักดิ์สิทธิ์กว่าครับ
โอเคโอเค
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมมันต้องมันต้องไอเดนดีไอเดนอยู่ด้วยกันมานานแล้วเดน
โอ้ผมอยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละผมไม่ควรพูดนะนั่นแหละนะอวยพรน้องนะ
ไม่มีคำอวยพร แต่พวกมึงทำได้อยู่แล้ว เพราะพวกมึงมันระดับปรมาจารย์
เอากัปตันเบลครับ เครื่องนี่ขึ้นเมื่อไหร่ครับอุ๊ยเอ้าอะไรน่ะลูกไม่ได้กินข้าว
อ้าว
อะไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอานี่ไปให้
อ๋อห่อกลับบ้าน
กลับบ้านห่อไปด้วยเออ
อ่าเอาไปกางเต็นท์
เคยได้ยินไหม ใส่ถุง
อ่าเอาไปเลย
อืมใส่ถุงให้แล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลย
เลย
เอาไปเลย
เปรียบเป็นเซเว่นนี่ขนมจีบซาลาเปาอืมไม่มีเรียกอื้อด้วย
มีเด้งให้ด้วย
กินเอา
เออเอาเอาเอาเขาอยากให้เขาอยากให้กางเต็นท์ไปด้วยไป อุ้มเขาซะ
มันมันทำยังไงอะครับ
อุ้ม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 
อุ้มปกติเลยครับ
อุ้มปกติอ่า
ไปฟอเอาของหายกัน
ไป
เฮ้ย
ไปอย่างนี้จริง
เดินทางปลอดภัยเว้ย
โชคดีไว้ด้วงโชคดีไว้ด้วง
โชคดีนะด้วง
ฉันอยากไป
ด้วงได้ยินลุงอยู่อย่าลืมนะเว้ยวัดมิวสิกรออยู่ด้วง
เอาไอ้ไอ้ฟอร์มไปไหนแล้วอะ
ไอ้กระเพชรไม่ขึ้นได้ไงลูก
พี่เด่นชัย
เขายืนอยู่นี่
ผมไปแล้วนะพี่เด่นชัย
งานโชคดีเว้ย
โชคดีโชคดีโชคดี
ไปด้วย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กัปตันผมไปด้วย
ฝั่งนู้น
ลาก่อนประเทศไทย
เฮ้ย เราไปแล้วน่ะ
ปิ๊งปิ๊งนะ